สวัสดีครับนักเรียน วันนี้นะครับครูก็จะมาเฉลยข้อที่ 24 เห็นนักเรียนหลายคนบอกว่าทำไม่ได้ นะครับวันนี้สอนห้อง 4/1 ไว้ แต่ว่าก็หมดเวลาก่อนไม่ทันเฉลย ก็ถือโอกาสตรงนี้มาเฉลยในนี้แล้วกันนะครับ ให้ 4/2 ได้ดูด้วย ทีนี้นะครับข้อ 24 เนี่ยเขากล่าวว่าอย่างไร เขาบอกว่ามีวัตถุ A กับวัตถุ B 2 ก้อนเนี่ยนะครับ วัตถุ A เคลื่อนที่เข้าชนวัตถุ B ซึ่งอยู่นิ่งตรงๆ อันดับแรกเลยครูให้วัตถุ A เนี่ยคือมวล m1 วัตถุ B คือมวล m2 วัตถุ A เคลื่อนที่เข้าชนวัตถุ B แน่นอนว่าวัตถุ A ย่อมมีความเร็วต้น นะครับ ก็เป็น u1 แต่ว่าเขาไม่ได้บอกว่า u1 มีค่าเท่าไหร่ เราก็ติดไว้ก่อน นะครับ เข้าชนวัตถุ B ซึ่งอยู่นิ่งตรงๆ แน่นอนว่าวัตถุ B มีความเร็วต้นคือ u2 มีค่าเท่ากับ 0 เมตร ต่อวินาที นี่ก็คือข้อมูลที่เขาให้มาในส่วนแรก เป็นการชนแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์ นั่นหมายความว่าจะต้องมีการอนุรักษ์โมเมนตัม แล้วก็มีการอนุรักษ์พลังงานจลน์ด้วย เพราะว่ามันเป็นการชนแบบไม่สูญเสียพลังงานจลน์ ปรากฏว่านะครับ หลังจากนั้นเนี่ยวัตถุ A สะท้อนกลับ วัตถุ B เคลื่อนที่ไปข้างหน้า เราวาดทิศทางก่อน วัตถุ A สะท้อนกลับ วัตถุ B เคลื่อนที่ไปข้างหน้า โดยมีอัตราเร็วเท่ากัน นั่นคือ วัตถุ A มีความเร็ว v1 วัตถุ B มีความเร็ว v2 แต่ว่า มันเคลื่อนที่ นะครับ ด้วยความเร็วเท่ากันนะไม่ใช่ความเร็วด้วยอัตราเร็วเท่ากัน นั่นหมายความว่าอันนี้ก็ต้องเป็น v อันนี้ก็ต้องเป็น v แต่อย่าลืมว่าโมเมนตัมเนี่ยมันต้องมีการพิจารณาทิศทางด้วย ส่วนใหญ่เขาจะให้ทางขวาเป็นบวก ทางซ้ายเป็นลบ ก็จะพบว่า v2 เนี่ยมีค่าเป็นบวก v1 เนี่ยมีค่าเป็นลบนะครับ อัตราเร็วเท่ากัน คือขนาดเท่ากันแต่ทิศทางเท่ากันไม่ได้นะครับ อันนี้ไปข้างหน้า อันนี้ไปข้างหลัง นี่ก็คือข้อมูลที่โจทย์ให้มา แล้วก็เพิ่มเติมนิดว่า ถ้าวัตถุ B มีมวล 5 กิโลกรัม วัตถุ A จะมีมวลเท่าไหร่ ตรงนี้ก็คือทั้งสิ่งทั้งหมดทั้งปวงที่เขาถามมานั่นก็คือกำหนดให้ถ้ามวล M2 เนี่ยคือวัตถุ B เนี่ยมีมวล 5 กิโลกรัม มวล M1 เนี่ยจะมีมวลเท่าไหร่ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม มีนักเรียนหลายคนเอาสูตรลัดมาถาม นะครับ เอาสูตรลัดมาถาม ครู ไม่บอกแล้วกัน แต่เดี๋ยวจะบอกว่าจะพิสูจน์ให้ดูว่าสูตรลัดเนี่ยมาอย่างไร แต่ว่าอันนี้จะเฉลยแบบตรงๆที่ครูเคยสอนในห้องก่อน แล้วก็แน่นอนเป็นการชนแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์ ก็จะต้อง คำนวณ 2 ส่วนก็คือกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมแล้วก็กฎการอนุรักษ์พลังงานจลน์ ก็ส่วนกฎการอนุรักษ์โมเมนตัมก็คือซิกมา p ก่อนชน ย่อมเท่ากับ ซิกมา p หลังชน p คือโมเมนตัมนะครับใส่หมวกไปด้วย ก็จะได้ m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวก m2 v2 อีกอันนึงเป็นการชนแบบยืดหยุ่นสมบูรณ์ใช่ไหมอีกอันนึงที่คงตัวก็คือพลังงานจลน์ ซิกมา ek ก่อนชน ย่อมเท่ากับ ซิกมา ek หลังชน ก็จะได้ u1 บวก v1 เท่ากับ u2 บวก v2 นะครับนี่ก็คือสูตรหลักที่เราจะต้องนำมาใช้แต่ทีนี้โจทย์บอกอะไรมาบ้าง แน่นอนว่า u1 ยังไม่บอกแต่บอก u2 มาคือมีค่าเท่ากับ0แน่นอนถ้า u2 มีค่าเท่ากับ0 m2 คูณกับ0อยู่ก็ต้องเป็น0ดังนั้นพจน์นี้ทั้งหมดจะกลายเป็น0 u2 นี้ กลายเป็น0รู้อะไรอีกรู้ m2 คือ5กิโลกรัม m2 นี้ก็คือ5กิโลกรัม เสร็จแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยที่เหลือก็เป็นกระบวนการทางคณิตศาสตร์นะครับกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ที่จะต้องทำให้ดีอ้อลืมอีกอันนึงนะครับ v1 เขาบอกมา ถ้านักเรียนดูอย่างเงี้ยนักเรียนจะงง ติด v1 ก็ติดติด v2 ก็ติด ติด u1 ก็ติดติด m1 ก็ติด ยังไงวะเนี่ยยุ่งยากไปหมดเลยนะครับ ทีนี้อย่าลืมว่า v1 กับ v2 เนี่ย โจทย์บอกมาว่ามันมีขนาดเท่ากัน ซึ่งเรากำหนดไปแล้วว่ามีค่าเป็น v อันนี้ก็คือลบ v มันทำให้ตัวแปรลดเหลือตัวแปรเดียวนักเรียนก็แทนค่าไป อันนี้ครูเขียนอย่างเงี้ยเพื่อให้นักเรียนไม่งงนะครับ v1 เนี่ยคือลบ v v2 นี่คือ v v1 นะครับเปลี่ยนสีนิดนึงเพื่อให้ดูแตกต่าง สีเหลือง v1 คือลบ v v2 คือ v เสร็จแล้วก็จัดรูปแบบให้สวยงามนักเรียนก็น่าจะมองเห็นพอเห็นภาพอะไรอยู่ นะครับ เห็นภาพคร่าวๆนะครับ ก็จะได้ว่า m1 u1 เท่ากับ m1 ลบ v บวกกับ 5v เห็นไหม ไม่มีอะไรเลยนะครับ คือคณิตศาสตร์ล้วนๆเราต้องซื่อสัตย์กับตัวเองนะครับ เขียน แล้วก็ทำตามนั้นนะครับ ถ้ามันผิดเราค่อยมาหาสาเหตุ อย่าไปตื่นเต้นกับคำตอบมาก อันนี้เหลืออะไรก็จะได้ u1 ลบ v เท่ากับ v นะครับ แล้วไงต่อ ไม่มีอะไรครับ ก็จะได้ u1 เท่ากับ v ลบ v ย้ายมาเป็นนะครับ ก็จะได้บวก v ก็ได้ u1 เท่ากับ 2v นะครับ อันนี้เป็นสมการที่ 2 เก็บไว้นะครับ เก็บไว้ในใจ ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตัวแปรก็จะลด m1 u1 ลบ m1 v บวก 5v นะครับ แล้วทำยังไงต่อนักเรียนนะครับทำยังไงต่อ ถ้านักเรียนดูนะครับในหลักคณิตศาสตร์เนี่ย เดี๋ยวให้อันนี้เป็นสมการที่ 1 ก่อน ในหลักคณิตศาสตร์เนี่ยถ้านักเรียนมี 2 สมการเนี่ย นักเรียนได้คำตอบแล้วนะครับ เพราะตัวแปรจะลดลงนะครับ ตัวแปรจะลดลงนะครับ ยังไงดีนะครับ ยังไงดี ก็จะได้ว่า u1 เท่ากับ 2v เพราะฉะนั้นเราเอาเปลี่ยนตรงนี้เป็น 2v ได้หรือไม่นะครับ เขาบอกว่า u1 นะครับ u1 เท่ากับ 2v และอันนี้คืออะไร อันนี้คือ u1 เราเปลี่ยนเป็น 2v ได้ไหม ได้นะครับ ได้เลย ก็ทำ m1 คูณกับ u1 ไม่เอาแล้ว มันเท่ากับ 2v เราใช้เป็น 2v เท่ากับลบ m1 v บวก 5v เห็นไหม ตัวแปรก็จะลดลงมา ก็จะได้ว่า 2 m1 v เท่ากับลบ m1 v บวก 5v ครับครูขั้นตรงนี้ไว้ก่อน ว่าเรามาถึงขั้นตอนนี้แล้วนะครับ ถึงขั้นตอนนี้ทำต่อได้อะไรนะครับ นักเรียนดูทำต่อได้อะไร ทำต่อได้อะไรก็ไม่เห็นจะยากเลยนะครับ ไม่เห็นจะยากเลย 2 m1v ลบ m1v ถ้าเราย้าย m1v มาฝั่งนี้ก็จะได้อะไรครับ 2 m1v ลบเป็นบวก mv เท่ากับ 5v นะครับ 5v นะครับ เสร็จแล้วยังไงต่อนักเรียน อันนี้ได้เท่าไหร่ครับ 3 m1 v นะครับ 2 m1 v โทษทีอันนี้ลืม1นะครับ อันนี้คือ 1 บวกกันนะครับ อันนี้ก็คือ1 m1 v แต่เขาไม่นิยมเขียน 1 ก็จะได้ 3 m1 v เท่ากับเท่าไหร่ครับ 5v แล้วเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้น v ตัด v หมดไปนะครับ v ตัด v หมดไปก็จะได้อะไรครับ 3 m1 เท่ากับ 5 m1 เท่ากับเท่าไหร่5ส่วน3กิโลกรัม ตอบแล้วนะครับ นี่ก็คือวิธีการทำตรงๆ แต่ว่านักเรียนจะต้องแม่นเรื่องคณิตศาสตร์ เรียนต้องค่อยๆคิดนะครับ ก็นักเรียนลองฟังคลิปของครูแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาแล้วกันว่าต้องปรับปรุงตรงไหนนะครับ